สวัสดีครับ เอฟซี สุผู้สุคน เทิงใหม่เทิงเก่า เทิงต่างประเทศไทยลาว ต่างประเทศสุผู้สุคน สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาจ๋าจิกโต้ยกันเด้อ บัดนี้เด้อ เรื่องน้องอุ๋งอิ๋งคือเก่าล่ะครับ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง กำลังฮิตติดไฟมาแรง เอาบ่อยู่ฉุดบ่ดื้อ คนอิจฉาก็อิจฉาไป จั่งหมู่เฮามันก็ดีใจนำ บ่ได้เงินนำเพิ่นหรอกครับ แต่ว่าก็ดีใจนำน้อง บ่มีรายได้ บ่มีผลประโยชน์ใดๆ ทั้งสิ้น บ่ต้องห่วงว่าสิมีผลประโยชน์ ขอฝากเอฟซีเด้อครับเด้อ ขอแจ้งแถลงข่าวเรื่องมีเอฟซี เพิ่นบ่แม่นเอฟซีดอกครับ เป็นการที่ว่าเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์โดยไร้ตัวตน หาว่าผมเป็นผู้วิเศษบ่ คือฮู้เรื่องฮันนี่ แม่ฮันนี่กับน้องอุ๋งอิ๋ง ผมบ่แม่นผู้วิเศษครับ แต่ผมเป็นฮู้หยังเว้าอันนั้น บ่แม่นตั๋ว บ่ต้มบ่ตั๋วไผ คือการที่ผมไปฮู้ไปเห็นมา ปู่เพิ่นพาไป ผมก็มีปู่อยู่ ปู่เทียมอยู่ ปู่ขาว ผมเอิ้นปู่ขาว เพิ่นสินำผมตลอด เอาไว้โดนๆ ไปเดี๋ยวผมสิบอกว่าประวัติเป็นจั่งใดมาจั่งใด ปู่เพิ่นพาไป ผมบ่เคยเห็นแม่ฮันนี่ ผมบ่เคยเห็นศาลแม่ฮันนี่ ผมบ่เคยเห็นจุดใดๆ ทั้งสิ้นกับเกี่ยวกับแม่ฮันนี่นะครับเด้อ เบิ่งแตะข่าวแตะข่าวกันซื่อๆ บ่ได้ทันได้ไปไหว้เพิ่นจักเทื่อ ว่าถืกรางวัลที่ 1 จั่งสิไปว่าซั่น <laughs> เนาะ มันก็ความฝันเนาะครับเนาะ ก็ขอสวัสดีเอฟซีใหม่เก่าเด้อครับเด้อ ขอฝากเนื้อฝากตัว กดติดตามผมแน่ มีหยังก็คอมเมนต์มาถามได้ครับ บ่เป็นหยัง โทรมาหาผมก็ได้ 0806083169 มาคุยกันได้ครับ สำหรับเอฟซีเด้อ อยากฮู้เรื่องใด เกี่ยวกับจิตวิญญาณก็ได้ ผมก็สิ แต่ก็เมื่อยเด้อครับ กว่าสิทำสมาธิเข้าไปหาเพิ่นได้ ส่วนแม่ฮันนี่กับน้องอุ๋งอิ๋งดังอีกนาน ผู้ใดอิจฉาก็อิจฉาไปเด้อครับเด้อ อิจฉาให้ใจขาดไปเลย เฮาฮักกันแพงกัน บ่มีรายได้ บ่มีผลประโยชน์ ทุกอย่างด้วยใจครับ ทุกอย่างด้วยใจ ผมบอก ขอบอกเด้อ มื้อนั้นผมบอกว่า เป็นวันพระใหญ่ แม่ฮันนี่มาบอกว่า แม่ฮันนี่ไปบ่ได้แม่นบ่ ผมก็บอกว่าจั่งซั้น ผมก็บ่ได้ว่าหยังหลายเด้ ผมบอกแม่ฮันนี่พาไปบ่ได้ ผมก็บอกว่ามื้อรุ่นไปก็ผ่าน แล้วก็ผ่านจริงบ่ล่ะครับ ผ่านแบบใสปิ๊งเลยอ่ะ มันน่าเหลือเชื่อตรงนั้นแหละ แบบใสปิ๊งเลย เสียงน้องนี่ใสปิ๊งเลย ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงเดียว ทุกอย่างเสร็จสรรพ แม่นบ่ คันผู้ใดติดตามก็คงฮู้ครับ ขอแจ้งแถลงไขไป ส่วนเรื่องดอกกุหลาบสีแดง คือแม่ฮันนี่เพิ่นบอกว่าในมื้อนั้น วันที่น้องไปแก้บนน่ะ เพิ่นอยากได้ดอกกุหลาบสีแดง ผมก็พยายามย้ำให้เอฟซี ผู้ใดที่แบบว่ามีช่องมีเอฟซีหลายๆ นะครับ ก็ซอยประชาสัมพันธ์ให้แหน่ แม่ฮันนี่เพิ่นอยากได้ดอกกุหลาบสีแดงในมื้อนั้น คือในภาพที่ผมเห็นน่ะ แม่ฮันนี่เนี่ยบอกว่ากุหลาบสีแดงเต็มพื้นที่เลยจังซี่แหม แล้วเพิ่นก็บอกเพิ่นภูมิใจ คันเพิ่นได้จังซี่ เพิ่นว่าจังซี่มื้อนั้น ผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมสิบอกให้แม่ แต่ว่าผมก็บ่มีเอฟซีหลาย ผมบ่แม่นคนกระจายข่าวได้หลาย เพราะว่าหนึ่งผมบ่ค่อยมีเวลา ผมก็บอกแม่ไปจั่งซั้นตามความเป็นจริง ผมต้องทำงานหาเงินใช้หนี้ใช้สินคือกัน นี่แหละปัญหามัน แม่ก็บอกว่าเป็นหยังดอก ก็ซอยกระจายให้แม่แหน่ ผมก็เลยทำตามที่แม่บอก ผมก็เลยพยายามมาอัดคลิปลงให้เอฟซีได้เห็น แล้วบางคนเพิ่นอาจสิขยายผลไปให้ได้ แต่ผมก็อยากให้เรื่องนี้มันถึงทุกเอฟซีสู่ผู้สู่คน เพราะว่าเพิ่นบอกว่าคันเพิ่นประทับใจหรือว่าภูมิใจ เพราะว่าหว่างหั้นก็ได้รางวัลที่ 1 หลายเด้ แม่นบ่ล่ะ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นอาจสิให้ได้สามตัวตรงจากหั้นเลย แต่ว่าอันนั้นก็อยู่ที่ว่าหมู่เฮาสิได้บ่จั่งซี้นะ โอ้ เสียงรถพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ อาจสิฮือๆ พามๆ ผมขับรถอยู่ มันก็เลยแล่นเข้าโรงงานมา เนี่ยชีวิตรับจ้างครับ อยากฝากเอฟซีสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะครับ ก็เบิ่งแยงกันไป ขอฝากช่องแหน่เด้อครับเด้อ เขยเซกาพาเฮ บ่าวรัฐเป็นผู้ดำเนินการ นี่ล่ะหน้าบ่าวรัฐ หน้าตรงดี หน้าตรงๆ นี่ล่ะหน้าแท้ๆ หน้าสดๆ บ่ได้แต่งเติมเสริมใดๆ ทั้งสิ้น ครับ ก็ฝากเรื่องแม่ฮันนี่ไว้แน่ ก็ฝากเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งไว้แน่ ผู้ใดที่คอมเมนต์ทางลบ ผมบ่ได้เสียใจหรอกครับ ผมก็ดีใจที่มีคอมเมนต์เข้ามา แต่ว่าผมก็ตอบได้ บ่เป็นหยัง ผมก็ตอบได้ส่ำนั้นล่ะ เพราะว่าผมเห็นส่ำใดก็เว้าส่ำนั้นล่ะ ผมบ่แม่นคนแต่งเติม ให้ผมแต่งบ่เป็นดอก ผมบ่แม่นคนเขียนบทเขียนละคร ผมบ่เคยเห็นแม่ฮันนี่ ผมบ่เคยเห็นน้องอุ๋งอิ๋งโตเป็นๆ นะ ศาลแม่ฮันนี่ผมก็บ่เคยไป แต่ผมสามารถรับรู้ตรงนั้นมา ผมก็มาบอกต่อ คันมื้อนั้นนะ ดอกกุหลาบสีแดงเต็มพื้นที่ อิหยังสิเกิดขึ้น สามตัวตรงมา ผมรับประกันได้เลย เอา คันเฮ็ดได้นะ คันเฮ็ดบ่ได้ก็แล้วแต่เด้อครับเด้อ ก็อย่ามาว่าผมทีหลังว่า เอ้า จั่งซั้นจั่งซี้ มันบ่แม่น แล้วน้องอุ๋งอิ๋งสิปังอีกนาน พวกอิจฉานะ พวกที่ขี้อิจฉานะครับนะ เตรียมตัว ถูกเขาตาย แค่นั้นละ มีหยังละ ผมบอกคำเดียว ใจขาดตาย พวกอิจฉาน่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีกระแสดราม่ามาว่าเหมือนตรงไหน ว่าน้องอุ๋งอิ๋งกับแม่ฮันนี่เหมือนตรงไหน เหมือนกันตรงไหน คำว่าเหมือนตรงไหนเนี่ย มันบ่แม่นว่าเป็นลูกแฝดเด้ครับ ให้เข้าใจเด้อ ฝากไป แม่ฮันนี่บอกเหมือน เหมือนบ่เหมือนกะบ่รู้ล่ะ คนที่เว้านั่น จักหน่อยคุณก็วิบัติ เชื่อผมนี่ วิบัติแท้ๆ พวกคุณน่ะ คุณเตรียมตัว เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดหยังพวกคุณ แต่พวกคุณมาหยอกเพิ่นเอง ความอิจฉาริษยาของพวกคุณ คำว่าเหมือนของน้องอุ๋งอิ๋งกับแม่ฮันนี่คือหนึ่ง เริ่มต้นการดัง ชีวิตการเป็นอยู่คล้ายคลึงกันมากครับ สำหรับกับแม่ฮันนี่ ตามประวัติที่ผมเห็นมาเนอะ คล้ายคลึงกันด้วยความจน ความทุกข์ ความยาก ความลำบากตรากตรำ แต่ว่าทุกคนมันก็มีคือกันเบิดนั่นล่ะ ความทุกข์ความยาก ก็ขอฝากไว้กับพวกที่คิดลบ คอยสร้างดราม่าครับ วันนี้ผมก็โจที่โจยมาโดนแล้วเนาะ ก็ขอฝากเอฟซีสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ ฮักแพงกัน เข้ามากดติดตาม กด